ว่าถ้าเราเดินไปมันจะต้องมีตัวอะไรโผล่มาตามสไตล์หนัง horror และเกมแบบนี้ เอออุ้ยไปดิครับอ่ะไปทางซ้ายเอ้ยไปดิไปทางซ้ายดิไปดิ ก็แกวัดมีท่านผู้ชม YouTube กันนะครับผมนะในวันนี้นะเราก็กลับกันอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Indigo Park กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็นี่น่าจะเป็น part สุดท้ายสำหรับเกมนี้ละผมพูดตามตรงเพราะว่าเกมนี้มันก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะเว้ยเออความจริงคือแบบผมเล่น part เดียวมันก็ได้นะเออแต่ part หนึ่งสี่สิบนาทีคุณผู้ชมจะดูไหมเออและ part สี่สิบนาทีนี้นี่ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อละเอียดด้วยไงนะนั้นก็ขอแบ่งเป็นสอง part ดีกว่านะครับผมนะก็หลังจากใน part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้แบบโอ้โหเจออะไรต่างๆมากมายว่าจะเป็นเจ้านกที่มาแอบดูเราหรือว่าเจ้าสิงโตที่มาตามล่าเรานั่นเองนะครับผมนะซึ่งเป้าหมายต่อไปของเราก็คือการกลับมาที่ junkyard ตรงนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่า junkyard ใช่ปะใช่ปะใช่ปะหรือว่า junk อะไรวะ Junk Steam Junction เออนี่ไงตรงนี้นะครับผมนะคือตอนแรกมันเข้าไม่ได้ไงเราเลยต้องไปเอากุญแจมาจากตรงสวนสนุกไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าโรงละครใช่ไหมเออไปเอากุญแจมาจากโรงละครนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเราก็ได้มาแล้วป่ะเราไปกันเลยดีกว่านะจะมีขึ้นมาไหม ไม่มีด้วยแสดงว่าเราต้องเปิดก่อนอ่ะเปิด อะชืบอืม โอเคในตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในจังเออ Junk Steam ดิ
แต่แค่อยากจะบอกว่าทำไมนายไม่ลองไปที่ Molly Rooftop Races ดูล่ะ มันไม่ได้ไกลจากที่นี่อะไรซึ่งเป็นที่ดีสำหรับการอุ่นเครื่องก่อนที่นายเจอของจริงยังไงล่ะ มันอยู่ด้านบนของ Molly Landing Pad นะ
อ๋อฮะโอเคแต่คือในตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เข้ามาอยู่ใน Junk Steam Junction เป็นที่เรียบร้อยโอ้ยกระตุกกระตุกนิดหน่อยพอดีมันโหลดช้านะต้องเข้าใจหน่อยนะครับผมนะเห็นปะกำลังโหลดช้ากำลังโหลดช้าอยู่ อันนี้จะเป็นอันนี้ใช่ปะเออเป็นสวนสนุกของเจ้าตัวอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้มองอะไรสักอย่างมองรีบอะไรโคกคือจำชื่อไม่ได้จริงอันนี้ไงมองลี่กูจำชื่อมันไม่ได้นะครับผมนะชื่อเต็มๆอะเรียกมันแค่ว่ามอลลี่แล้วกันนะอ๋อฮะ นี้เป็นโซนอ๋อเป็นโซนแบบพวกโรงอาหารประมาณนั้นเนาะมีชั้นบนด้วยสำรวจก่อนไหมขึ้นได้ปะ เฮ้ยได้แสดงว่าจะมีของ ไม่มีเลยแฮะโอ้โหอุตส่าห์สร้างไว้ซะใหญ่แต่ไม่มีอะไรให้เก็บเลยโอ้โหเหลือเชื่อจริงๆว่ะ เออแล้วเราต้องไปตรงไหนอะไปตรงนี้เออน่าจะไปตรงนี้นะเป็น rooftop racing แต่เรายังไม่ไปเราไปตรงนี้ก่อน นี่ไงตรงนี้มีแล้วปะอย่างน้อยๆเอ้ยตู้เกม กดได้ปะเฮ้ย เล่นได้เหรอมีเกมในเกมอีกด้วย คือเกมอะไรอ่ะ อ๋อเกมเก็บสตรอเบอรี่เหรอ อ่าฮะเออแล้วตกน้ำได้ไหมอ่ะเออ เจืบอึบอึบโอ้โหมีเกมในเกมแบบนี้ด้วยอ๋อฮะทรงน่าจะเหมือนมาริโอแหละจึ๊บอย่ามันเออเอา what the hell เอา จึ๊บอย่ามันอย่ามันเอ้ยโอ้โหเอ้ยอ๋อแค่โดนตัวแม่งก็ตายแล้วมั้งจริง ดูทรงละจึ๊บโอ้ยโดนสองทีเหมือนมาริโอเลยเอาจึ๊บปะผมไม่รู้มัน กูตายแล้ว จืบจึ๊บอย่าไม่อึบอย่าตกเหวก็พอจืบ จืบอ่ะจืบเออใจเย็นใจเย็นจืบจืบมา เออจืบตรงนี้เก็บไปอย่าตกเหวนะจ๊ะ จืบเอ้ยเอ้ยปึ๊บปึ๊บอืมตีลังกากลับมาจืบเอ้ย โอ้ยโอ้ย ปึ๊บปึ๊บตีลังกากลับมาคือผมไม่รู้มันออกอย่างไงด้วยอะดิเออผมต้องเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเอ้ยอะไรนะเจ้ากระรอกที่รักกันเหยียบดิเหยียบย่ำมันไม่ได้ไม่ได้ แม่งเอ้ยเอาไป ผมต้องเก็บไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่รู้ว่ามี side quest แบบนี้ด้วยอ่ะจิ๊บอ่ะลงเราไปจบแล้วไหม อ๋อ what the fuck มันรูเด้งนี่ว่ะเอ้า อ๋อมันคือรูเด้งเนาะอ๋อแล้วเด้งมาแบบใหม่คือกูออกจากเกมไม่ได้อะคือต้องเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เออเออเออจิ๊บจิ๊บอ่ะ ปึ๊บไป จิ๊บอึ๊บอย่าตกเหวนะอย่าตกเหว ไปไปไปจิ๊บจิ๊บอ่ะแล้วก็ในนี้อีกแล้ว ยิงไปเลยจืบปะเฮ้ย โอ้ย ตัวอะไรนะ อุ้ย what เอ้าไม่นะมอลลี่กลายเป็นฝั่งนั้นไปแล้ว อ้าวแย่แล้ว อ๋อ อ้าวสู้อะต้องสู้ต้องเหยียบหัวมันจึ๊บโอ้ยทำไงอะ How to fight กับบอลลี่คือทุกครั้งที่เราอ๋ออ๋อ แค่ต้องกระโดดถีบอะ จึ๊บเอออ๋อโอ้ยเอ้าไม่ค่อยมันโดน damage นะ เดี๋ยวห้ามเหยียบรอยเท้าวะผมงงมาก กูไม่ได้รู้วิธีการรับมืออะปึ๊บโอเค โอ้ยอ๋อห้ามโดนห้ามโดนไอ้เกล็ดสีม่วงโอ้ยมันหลบยากอะ แล้วก็เหยียบหัวเธอแน่เลยเออเรียบร้อย โอเคอุ้ย มอลลี่ โอ้ยโอ้ย what the hell what the hell อ้าว what the hell อ๋อแล้วก็ได้ อ๋อ ก็เป็นอันนั้นแหละเป็น achievement เนาะเอาไว้มาเก็บพวกคล้ายๆเหมือนมันน่าจะเป็น collection คล้ายๆพวกตุ๊กตานั่นเองนะไอ้ตู้เกมเนี้ยโอ้โหแล้วแม่งเล่นนานด้วยไงไปเราไปกันดีกว่าแล้วครับผมนะโอ้โหแม่งเล่นนานด้วยอ่ะเออไม่ได้เล่นแบบโอ้โหเร็วๆเลยเอ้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 ย นักแวะแวะทุกซอกทุกมุมที่มีอ๋อก็คือมาตรงนี้ใช่ไหม มาตรงนี้แล้วก็นี่ไงมีตุ๊กตาให้เก็บเป็นตุ๊กตาเจ้าหมาอะไรไม่รู้เหมือนหมาพุดเดิ้ลไม่ใช่หรือหมาพุดดิ้งเออไม่ใช่กูไม่รู้ว่าคือหมาอะไรอะไป ชื่ออ๋อนี่ไงมาแล้ว
โอ้ไม่ นี่มันแย่สุดๆไปเลยอะ เอิ่มดูเหมือนว่ามอลลี่ทำให้เป็นโตอีกแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องห่วงว่าเพื่อนรักและปี้คนนี้จะช่วยเรียกช่างซ่อมแซมให้ด่วนที่สุดเลย
เราต้องขอโทษด้วยดูเหมือนว่าเบอร์ที่คุณโทรนั้นจะถูกเลิกใช้งานจากบริการของเราไปนานแล้ว โปรดลองกรอกเบอร์โทรอีกครั้งและลองโทรใหม่อีกรอบนะคะ
เอิ่มคือว่าทำไมนายไม่ลงไปที่มอลลี่เลนนิ่งแทนดูล่ะมันไม่ได้เกิดที่นี่มากนักและเป็นที่ดีสำหรับการพักผ่อนเราจะได้ขึ้นรถไฟเว้ยเราคนเราจะเอาทุกคนมันอยู่ด้านล่างของ rooftop เลซิสนะ
อ๋อ What ก็คือมันพังอะเราก็ไปไม่ได้แล้วเราไปที่อื่นเหรอเออไอตรงนี้คือมันพังหมดแล้วนะครับผมนะเออ อ่าฮะก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าไอ้เจ้า AI นี่มันอยู่นานแค่ไหนแล้วไอ้เจ้าแรมบี้เนี่ยแล้วเราต้องไปไหน เออนั่นแหละที่ผมคิดอยู่เหมือนกันเอ้ยนี่ไงอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่านี่มอลลี่แลนด์อันนี้อาจจะเพราะมีอันนี้กดได้ โอ้ยเป็นบ้าบอบ้าบอบาบอบาบอบาบอโอ้ยกระตุกไปนะ โอเค อ่าฮะแต่บอกบอเกมนี้น่าจะไม่เท่าไหร่นะผมนึกถึงไอ้เกมหนึ่งอันที่บอกบอแม่งโคตรแหลกอ่ะเออแต่ไม่น่าใช่อันนี้นะ อ่าฮะเราต้องไปไหนอ่ะเข้ามาในบอบอแล้วบอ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 อ่าฮะบอบอ อือฮึโอเคเออเป็น puzzle เลยอ่ะ puzzle อะไรอ่ะ แล้วคือต้องทำอะไรครับตอนเนี้ยแอบงงไอ้ตรงนี้มีดาวสีม่วงแต่ต้องเปลี่ยนเป็นดาวหรือเปล่าเออ อ่าต้องเปลี่ยนตามสัญลักษณ์ที่เราเห็นตามกำแพงเนาะอ่ะจื๊บนี่ไงมีดาวเป็นสีม่วง โอเค วัด วัด สื่ออะไรไม่ดีหรือเปล่าแล้วก็ต้องหาสัญลักษณ์ต่อไป อ๋ออ๋ออ๋อ เล่นได้เลยนี่หว่าเออก็นึกว่าหาสัญลักษณ์อะไรก็คือต้องเข้าไปตรงนี้เนาะ อ่าจะเจออะไรไหมเนี่ยทางแคบๆอย่างนี้ อุ้ย Oh my god Oh my god เอายังไงดี เรามีทางเลือกให้ไปทางซ้ายทางขวา จะตามมันไปหรือจะยังไงตามแม่งเลย แม่กูชอบเผือกเลยสิ มา ตามมันไปเลยนะบางทีอาจจะไปได้สองทางเลยก็ได้น่าเป็นไปได้ อืมอุ้ยอะเอ้ยเออตก อ๋อตกกันมาเริ่มใหม่อะคือต้องกระโดดข้ามไปให้ได้ประมาณนั้นเนาะโอเค แต่ผมอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้สไลเดอร์อีกทางมันจะพาไปไหนอะอันนี้ไม่รู้มาถูกทางหรือเปล่านะเออ อาจจะมาถูกแล้วก็ได้เพราะบางทีมันอาจจะเป็นทางตายไงเออ เออ แม่ จืบโอ้ยสามเหลี่ยมสีเขียวอ่าฮะอ๋อทางนั้นก็จะไปได้อาจจะไม่มีอะไรเว้ยแต่อาจจะไปหาสัญลักษณ์อื่นเนี่ยอันนี้ได้สามเหลี่ยมสีเขียวเนาะจืบอุ้ยกระโดดขึ้นไปโอ้ยโอ้ยแทมโบลีนอะจืบแทมโบลีนที่นี่มันแบบกระโดดได้ดีจริงโอ้โหอย่างศูนย์สามเหลี่ยมสีเขียวดาวสีฟ้าสามเหลี่ยมสีเขียวดาว ใกล้ไปไหม พี่บาว mollie macaw มันใกล้ไปแล้วนะ สามเหลี่ยมสีเขียวดาวสีฟ้าแล้วน่าจะกลับมาจุดเริ่มต้นโอเค สามเหลี่ยมสีเขียวสีเขียวสีเขียวเอาก็ถูกแล้วนี่ว่ะแล้วกูจะเปลี่ยนทำไมเนี่ยอ่า อ่าสามเหลี่ยมสีเขียว สีเขียวโอเค ก็ถูกแล้วใช่ไหมสามเหลี่ยมสีเขียวแต่ก็คือเรากลับไปทางแบบปกติเพราะเราต้องไปดูอีกอันนึงเพราะอันนี้มันมีข้างหน้าด้วยใช่ไหมเอออาจจะเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งเนาะตรงสไลเดอร์ตรงนี้อย่าไปเลย จืบ ไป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  ไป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 เออผมลืมเปลี่ยนไอ้ตรงบล็อกสิ ฮ่าแต่แม่งโผล่เป็นระยะด้วยผมลืมเปลี่ยนไอ้ตรงบล็อกสีฟ้าเป็นดาวเลยอะเออ โอเค ไป ค่อนข้างเงียบเหงานะอ่ะสีเหลืองเป็นวงกลม สีเหลืองเป็นวงกลม ก็แค่นี้ใช่ไหม อ๋อวัดอ๋อกลับมาตรงนี้โอ้โหทุกอย่างนี้ไปสไลเดอร์ตรงนี้ก่อนดีกว่าไม่อย่างสั้นเลย อะไรนะอันนี้ดาวใช่ไหม อันนี้ดาวดาวดาวโอเค อันนี้วงกลมอันนี้วงกลมอ่ะเชิบ ชึบโอเค อ่ะเรียบร้อยเปิดประตูสักทีแล้วกูไปเลย ดูทรงอยู่ไปกูอาจจะโดนเล่นอีกก็ได้ไปเลย ไปไปไปโอ้โห ทางแม่งโคตรหนัง horror อือหือ นี่ต้องค่อยๆเดินขึ้นไปนะ เดินขึ้นไปมันจะต้องมีตัวอะไรโผล่มาแน่ๆในอีกไม่กี่วิชึบหันซ้ายหันขวาไม่มีอะไร ลงไปนี่แหละ cutscene มาแล้วด้วยกูโดนแน่ โอเคมาแล้วตรงนี้เป็นไรอ่ะ มีนาฬิกากดใช้เลย ไม่รู้กดอะไรได้ กดใช้ไปก่อน เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าของคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่เราเลย คืออะไรอ่ะมีธงมีท่อมีรู เต็มไปหมด What the hell ว่าถ้าเราเดินไปมันจะต้องมีตัวอะไรโผล่มาตามสไตล์หนัง horror และเกมแบบนี้ เอออุ้ยไปดิครับรอเฮียอะไรสวัสดีครับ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  mollie macaw กูรู้อยู่แล้วกูเล่นมาเยอะนะอ่ะไปทางซ้ายเอ้ยไปดิไปทางซ้ายดิไปดิเอ้า ตาย อะไรอ่ะ วิ่งไปแล้วมันติดติดอ่ะ คืออะไรวะ มาเอาใหม่นะครับผมนะ ชื่อไปเลยเราไปเราไม่สน เราจะลงแล้วเราไม่สนไป คือเราน่าจะไปถูกทางแล้วไม่ใช่เหรอ เออเนี่ยทางเนี้ย แต่คือผมวิ่งติดเว้ย เออเนี่ยเห็นปะคือผมรู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้วแต่กูวิ่งติดอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่อยากหันหลังเลยวะเอ้ยหันหลังซะหน่อยโอเค ชืบโอเค ไปข้างล่าง แล้วก็กระโดดขึ้นไป ข้างบนนี้อะชึบไป ซ้ายโอเคพอเมื่อกี้ยินเสียงมาทางขวาถูกแล้ว วิ่งไปวิ่งไป ชึบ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  โอเคยังเดินตามมาอย่างคามาคาเมน ปึ๊บโอเค ขวา โดดไปอ้า เอ้ยถูกแล้วถูกแล้ว อ่าใช่อ่าใช่เอ้ยเอ้ยไม่ถึงอยู่แล้ว โอ้ยจะหลอกกูกระโดดทำไมเยอะจัง ชึบโอเค วิ่งต่อไปเราคงยังมาถูกทางเรื่อยๆเออเออน่าจะถูกแหละ ไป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 ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายไปปึ๊บไป ไป มันจะลงไปเฉยๆทางซ้ายชึบไป ทางขวาไม่รู้ถูกไหมแต่น่าจะถูกแหละ ไป ขอเดินถอยหลังหน่อย อยู่ไหนวะไม่เห็นมาเลย อาจจะมาช้าก็ได้ ไปไปไป ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ชึบมาแล้วมาแล้ว ซ้ายโอเค เออผมรู้สึกมีภูมิต้านทานว่ะเพราะแบบรู้สึกว่าเล่นเกมแนวนี้มาเยอะแล้วก็เลยไม่ได้กลัวเท่าไหร่อยากมาเหอะเอาจริงไม่ใช่ไม่ใช่ ชืบชืบชืบไป
อ้าวอยู่นี่เหรอคู่หู
โอเค อือหือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันห้องสำหรับเจ้าหน้าที่นี่
อ่ะ โอเค จะช่วยทำไง
รีบเข้าไปในนั้นเร็ว
โอเคมาแล้ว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 โอเค เฮ้ยเอายังไงอะไปยังไงอะหยุดอย่า
ยินดีต้อนรับสู่ห้องแรมลี่เลย
ลงทะเบียน
ที่นี่เรามีสิ่งของอำนวยความสะดวกมากมายและ
เออโอเคโอเคฉันเห็นใบหน้าของนายให้เต็มไปด้วยความกลัวสับสนอารมณ์เสียและโกรธเคืองอย่างมาก เรื่องความโปร่งใสเป็นนโยบายที่สำคัญมากใน indigo park ดังนั้น ฉันก็คงต้องพูดความจริง สวนสนุกแห่งนี้ปิดให้บริการมาหลายปีแล้ว พนักงานต่างก็ค่อยหายไป แขกก็เช่นกัน ส่วนพวกมัสคอตก็ ฉันตื่นเต้นมากที่ได้เจอแขกในรอบหลายปีและฉันต้องการจะทำให้แน่ใจว่านายจะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เฮ้ยฉันถูกขังอยู่หน้าทางเข้านานเกินไปจนฉันไม่รู้ว่าในสวนสนุกมันทรุดโทรมไปมากเพียงใด จนตอนนี้มันแทบไม่เหลือซาก ฉันทำให้เวลาความสนุกของนายมันเสียเปล่า เอ้อขอโทษสำหรับความไม่สะดวกนะ แต่แต่ว่าฉันมีความคิดอยู่นะฉันสามารถเข้าถึงเอกสารซ่อมแซมฐานข้อมูลของฉันได้ แต่ฉันไม่สามารถทำมันได้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากมนุษย์ก่อนนะนะ เหตุผลที่คุณกลับไปยังสวนสนุกแห่งนี้ก็เพราะว่ามันสำคัญกับคุณใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณจะช่วยฉันในการฟื้นฟูสวนสนุกแห่งนี้ได้หรือเปล่า ดูเหมือนระบบตรวจจับใบหน้าของฉันจะบอกว่านายเห็นด้วยสินะ โอ้ฉันตื่นเต้นมากเลยล่ะเราทำให้สถานที่แห่งนี้กลับมาใช้งานได้กันเถอะ เอ โอ้โห อะเอา mollie macaw คือแบบ ไม่น่าเลยแต่คือเมื่อกี้เจ้าแรมบี้อ๋อ
โอเคยินดีต้อนรับสู่ทีมงาน Rookie Wrangler
ลงทะเบียน
งานแรกของนายในฐานะที่เป็น Rambley Wrangler
ลงทะเบียน
คือการออกจากห้อง Rambley Wrangler
ลงทะเบียน
มุ่งหน้าไปทางซ้ายไปยังห้องรักษาความปลอดภัย
ลงทะเบียน
Rookie Ranger เพื่อทำให้ตัวเองปลอดภัยค่อนข้างเหนื่อยเลยนะอันที่พูดมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดใน Rambley Wrangler เป็นเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน
ลงทะเบียน
ดูเหมือนมันไม่หมดอายุไปเมื่อวานนี้
อ่าฮะ แต่คือเมื่อกี้มันเหมือนจะยอมรับแล้วว่าดูเหมือนที่นี้ก็คือจะพังมากอือฮึแล้วมันเหมือนจะซ่อมแซมด้วยตัวเองไม่ได้มั้งก็เลยอาจจะให้เราช่วยในการบำรุงแบบเออช่วยฟื้นฟูที่นี่นั่นเองเลยนะ <sighs> ผมว่าน่าจะใกล้จบจริงๆแล้วล่ะประตูเดียวๆเอ้ยเอาถูกอ่ะเอา ไอ้ห่ากูจะเดินสำรวจเฉยๆแม่งถูกเฉย ใครจะไปคิดว่าทางโง่ๆแบบนี้มันจะเป็นทางเข้าวะจริงไหมทุกคน ไอ้เหี้ยทางตรอกแคบๆแบบนี้มันจะเป็นทางเข้าได้ยังไงสรุปแม่งเป็นจริงแล้วโอ้โหไม่ได้สำรวจตุ๊กตงตุ๊กตาเลยแม่งนึกว่ามันไม่ใช่ทางไปต่อไงเออ ส่งกูอ่า ถังขยะเก็บถุงขยะเป็นคอลเลคชันได้ไหมไม่น่าได้หรอกไป ไปผมว่าเราจริงตอนนี้น่าจะใกล้จบเกมแล้วละมั้งดีไม่ดีจบแล้วล่ะเอาจริง โอเคกลับมาตรงไหนวะเนี่ย อ่าฮะ information เพิ่มมาแค่อันเดียวก็คือสตรอเบอรี่มั้งเออเขาเรียกว่าอ๋อแรมเบอรี่เนาะยังขาดไปตั้งสี่ตัวเนี่ยอ่ะฮะ เอาจริงผมคิดว่าผมน่าจะเก็บไม่ครบหรือบางทีอาจจะไปตามเก็บไม่ครบที่หลังก็ได้แล้วมั้ง เพราะแบบพลาดได้เลยว่าพลาดไปเยอะแน่ดีไม่ดีผมอาจจะพลาดไปแล้วก็ได้ไอ้สี่ตัวนั้นที่เรายังไม่เจอเออ แม่งเออสำรวจทั่วๆชืบชืบอันนี้คืออะไรเนี่ย
ว้าวดูเหมือนจะถึง Oceanic Odyssey แล้วสินะนายทำได้เยี่ยมมากเลยล่ะ Rookie Wrangler
อ๋ออันนี้เป็น Ocean ใช่ไหม Oceanic Odyssey ของเจ้าตัวมังกรเขียวเจ้าฟินลี่ใช่ไหม เจ้าฟินลี่
คุณจะได้เห็นทั้งปลาโลมาปลาดุกและปลาชนิดอื่นอีกมากมาย ได้โปรดอย่าแตะที่กระจกนะ คุณไม่มีทางรู้ได้เลยหรอกว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้นั้น
อุ้ย what
Hey, buddy. You okay?
what
You look kinda tired.
จบแล้วเหรอ
Do you need a moment?
เฮ้ย
Don't worry, it's fine.
น่าจบแล้วแน่ เลย
I blame you for taking a rest after all that.
จบแล้ว แน่เอออันนี้ได้จบแล้วนะ ครับผมนะเออ
I could go for a nice, relaxing defragmentation myself.
โอ้โห
But before you settle down,
โอเค นะครับผมนะ ก็จบไปที่
you up for a little survey to help us improve the park?
เรียบร้อยแล้วนะเออ คือผมอยากฟัง เพลงมากเพราะกูชอบเพลงมันมากเลยอ่ะเออ
Thanks for visiting Indigo Park. Hope all your dreams came true.
เป็น เกมที่ทำเพลงออกมาได้โคตรเพราะ เลยอ่ะโอ้โห
If you've got some time and you're up for a lark, stick around for the Rambley Review.
ไม่คิดเลยว่ามันจะตัด จบตรงนี้อือหือแต่คือแบบก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมนะสำหรับ chapter แรก
I'm here to offer my best to each valuable guest I assist.
ก็ยังไงผมก็ รอเล่น chapter สองแน่นอนนะครับผมนะ
And lots of happy feedback ensures I get to exist.
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมนะที่ชมคลิปนี้จบนะครับแต่ผมคงจะไม่จบหรอกมั้งเดี๋ยวจบดีวะเพราะเดี๋ยวพวกคอลเลคชันตุ๊กตาที่ผมยังไม่ได้เก็บ
Were you satisfied with the rides? Were you satisfied with your guide?
อีกต้องสี่ตัวเลยมั้งเอ อ
Do you plan to come
โอเค เดี๋ยวก่อนเราจะจบคลิปนี้กันเนี่ยเดี๋ยวผมมาตามเก็บคอลเลคชันตุ๊กตาให้ครบทุกตัวเลยดีกว่านะ ตัวแรกที่ผมพลาดไปจะเป็น mollie macaw ตรงนี้นะ ก็คือมันจะอยู่ในช่วงแรกที่เราเข้ามาเลยเว้ย เออ ซึ่งผมไม่ได้มาดูฝั่งนี้เลยอะเก็บไปเจ้า mollie macaw และนี่ก็คืออีกอันนึงที่ผมพลาดไปนะครับผมนะก็คือจะอยู่ในช่วงที่แรมบี้มันรถไฟพังแล้วเราก็มาซ่อมเนี่ย ซึ่งมันอยู่ตรงนี้เว้ยเป็นหมวกนะครับผมนะคือมันแอบอยู่ในซอกอะคือถ้าเกิดใครไม่ได้สังเกตแบบตอนแรกผมมาไม่ไม่ได้สังเกตก็คือแบบเก็บเก็บเก็บซ่อมแล้วก็ไปคือกูไม่ได้สังเกตเลยว่ามันมีหมวกอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วคือสีมันดูไม่ค่อยเด่นนะครับผมนะสีมันดูแบบเออแบบจืดๆจางๆมันคือมันสังเกตยากมากเลยอะโอเคอีกอันนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมนะเป็นหมวกนะคุณตรงนี้อืมคือมันอยู่ในช่วงระหว่างที่เราแบบกำลังหนีจากอันนี้ไงมันเลยไม่ได้สังเกตนะครับผมนะอันนี้ไม่แปลกใจที่ผมจะเก็บไม่ได้ โอเคแล้วต่อไปน่าจะเป็นตุ๊กตาตัวสุดท้ายที่เราพลาดไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็คืออยู่ตรงนี้ไว้เป็นตุ๊กตาตัวเสียบดำนี้นั่นเองนะครับ
Uh-oh, Rambley's Wrangler's room is only accessible by Royal Wranglers.
ผมนี่ อ๋อก็คือถ้าเกิดเราเดินไปข้างหน้า ประตูมันก็จะปิด
Maybe one day you'll grow up big and strong enough to enter it.
อยู่ดีนะครับผมนะก็ คือมันก็ปิดให้เราเข้า ห้องนี้อยู่ดีโอ เค
But for now,
โอเคมาเท่านี้แล้วเนี่ยเก็บครบทุกตัวนั่นเองนะครับสำหรับสำหรับคอลเลกชันนี่ไงเก็บครบหมดแล้วนั่นเองเลยนะอ่าฮะจะเป็นนี่นู่นนี่นั่นก็คือเก็บครบหมดแล้วนั่นเองนะครับผมนะเออ แต่ก็เป็นว่าขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมาขาวตัวนี้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
And I won't feel so left behind. Okay, I'll let you go. See you next time, buddy. Please?